สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ นี่คือเชื้อราบิวเวอเรีย เป็นชีวภัณฑ์วิถีทางเลือกสำหรับควบคุมแมลงศัตรูพืชนะครับ เขาสามารถที่จะกำจัดแมลงศัตรูพืชอะไรได้บ้าง และมีวิธีการทำงานอย่างไร ไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ นี่ก็คือเชื้อบิวเวอเรียนะครับ เชื้อบิวเวอเรียคือจุลินทรีย์ที่จัดเป็นจำพวกเชื้อราทำลายแมลงครับ โดยทำให้เกิดโรคกับแมลง สามารถทำลายแมลงได้หลายชนิดนะครับ ได้แก่แมลงจำพวกเพลี้ยต่างๆ เช่น เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยอ่อน เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยแป้ง แล้วก็พวกไรแดงแมลงหวี่ขาวนะครับ หนอนกระทู้ หนอนกอข้าว หนอนใยผัก หนอนม้วนใบ หนอนหนังเหนียว หนอนผีเสื้อ รวมทั้งด้วงมะพร้าวด้วยนะครับ เชื้อบิวเวอเรียที่อยู่ในน้ำนี้ 2 ลิตรนะครับ เราก็ผสมกับน้ำอันนี้ในถังนี้ 18 ลิตร รวมเป็น 20 ลิตรครับ ในการใช้แต่ละครั้งอย่าลืมผสมสารจับใบด้วยนะครับ ผมใช้สารจับใบ 1 ช้อนครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะฉีดพ่นได้เลย ควรฉีดพ่นในช่วงเย็นจะดีที่สุดนะครับ 5-7 วัน ฉีดพ่นครั้งหนึ่งครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการเข้าทำลายแมลงของเชื้อบิวเวอเรียนะครับ สปอร์ของเชื้อราบิวเวอเรียเนี่ยนะครับ จะตกติดอยู่กับผนังลำตัวของแมลง และเข้าสู่ตัวแมลงทางผนังลำตัว รูหายใจ บาดแผลบนผนังลำตัว เมื่อความชื้นเหมาะสมกับการงอก สปอร์จะแทงทะลุผิวหนังลำตัว เชื้อราจะงอกสู่ช่องว่างลำตัวแมลง เจริญเติบโต สร้างเส้นใยมากมายภายในตัวของแมลงครับ เส้นใยจะใช้เนื้อเยื่อของแมลงเป็นอาหาร แมลงจะตายในที่สุดภายในระยะเวลาต่างๆ ขึ้นอยู่กับชนิด ขนาดและวัยของแมลง โดยทั่วไปก็ประมาณ 3-14 วันครับ เมื่อแมลงตายเส้นใยจะแทงผ่านผนังลำตัวของแมลงออกสู่ภายนอกตัวแมลงนั่นเองครับ สปอร์จะแพร่กระจายไปตามลม ฝน หรือติดตัวแมลง เชื้อราจึงสามารถขยายพันธุ์ต่อได้ และเมื่อสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะทำลายแมลงศัตรูพืชต่อไปครับ แมลงที่ถูกทำลายจะแสดงอาการของการเป็นโรคคือ เบื่ออาหาร กินน้อยลง อ่อนเพลีย และไม่เคลื่อนไหว สีผนังลำตัวแมลงมักจะเปลี่ยนไป ปรากฏจุดสีดำบนบริเวณที่ถูกเชื้อราเข้าทำลาย พบเส้นใยและผงสีขาวของสปอร์ปกคลุมตัวแมลงที่ถูกเชื้อราเข้าทำลายนั่นเองครับ พี่ๆหลายท่านถามเข้ามาว่าสามารถที่จะขยายเชื้อบิวเวอเรียนี้ได้หรือไม่ ผมขออนุญาตนำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ